สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วจ้ากับครัวบ้านนาอาหารอร่อยจ้า มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารอีสานพื้นบ้านเฮาจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักรวมจ้า หอมๆผักกะแยงจ้าพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบง่ายๆจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะ เรามาเริ่มแกงกันเลยจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาหน่อไม้ไปต้มให้สุกเลยค่ะ ต้มเพื่อลดความขมเนาะจ้ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมาเฮ็ดวิธีการแกงเลยจ้ะ ใส่หน่อไม้ที่เราต้มจนจืดอะค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต่อไปก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ ใส่ชูรสลงไปพี่น้อง ผู้ใดบ่กินชูรสก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แล้วก็ใส่ลูกโดดจ้ะพี่น้อง สิใส่พริกอ่อนหรือพริกอิหยังก็ได้จ้ะ ใส่ลูกโดดลงไป ต่อไปเราก็สิใส่ผักรวมค่ะ ก็จะมียอดฟักทองจ้า ดอกฟักทอง แล้วก็ไอ้ฟักทองอ่อนเนาะจ้ะ ใส่ลงไปจ้า เดี๋ยวเราสิแกงต่อให้ผักสุกเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นตะไคร้เนาะจ้ะ เอาไปทุบๆค่ะ ทุบให้แตกค่ะ ใส่ลงไปจ้า แกงต่อให้ทุกอย่างสุกค่ะ อ่า ชิมรสชาติเนาะจ้ะ รสชาติยังบ่ได้ก็เติมน้ำปลาลงไปจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินเองแบบง่ายๆจ้ะพี่น้อง อ่า ผักเราก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ ฟักทองเราเริ่มสุกแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่ผักไอ้ใบแมงลักเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักชะอม ตามด้วยผักกะแยงจ้ะพี่น้อง นี่หอมสุดยอดจ้ะ นี่ค่ะผักกะแยงค่ะ หอมๆจ้ะพี่น้อง คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแกงต่อสักประมาณสองนาทีนะคะพี่น้อง เพื่อให้กลิ่นหอมๆของผักกะแยงผักอีตู่แล้วก็ชะอมออกมาจ้า ค่ะคุณแม่ก็แกงครบเวลาแล้วจ้ะพี่น้อง อ่า ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เมนูง่ายๆจ้ะ อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆเนาะพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ